ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นอย่าเศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรี
สวัสดีครับท่านฟังที่รักท่านครับ ชวนคิดชวนคุยนะครับ วันนี้มีโอมามานั่งกวนนะครับ <laughs> เดี๋ยวดูสิเนี่ย นะครับเดี๋ยวต้องให้ เดี๋ยวจะนะทำให้ผู้ฟังเสียสมาธิโอมาเอ้ย Could you มาดู โอมาไม่ยอมหนีนะครับเพื่อไม่ให้เสียสมาธินะครับจะขออนุญาต โอ้ยนั่นไปไหนละไปไหนละ ไปไหนละนะครับ อันนั้น ไปละ โอเคนะครับเดี๋ยวจะนะครับวันนี้จะ นำเรื่องที่น่าสนใจว่า สำนักข่าวต่างประเทศเขามอง เผด็จการทหารเมืองไทยอย่างไรนะครับ จริงๆช่วงหลังๆเนี่ยผมนะครับเวลาพูดเนี่ย บางคนก็บอกโอ้ยไม่เป็นกลางซะเลยนะครับผมก็ต้องชี้แจงนะพี่น้องที่เข้ามาฟังผมเนี่ยผมไม่ใช่เป็นกลางนะครับไม่ได้แสดงตัวจะเป็นนักวิชาการที่เอาทฤษฎีหลากหลายมาไม่ได้สอนหนังสือแบบนักวิชาการ แต่กำลังต่อสู้เพื่อ นะครับ ให้พี่น้องเข้าใจคำว่าประชาธิปไตยแล้วก็เผด็จการ นะครับเป็นหลัก แล้วก็ เรียกว่ายุยงส่งเสริมให้กับพี่น้องนั้นได้เห็นถึงข้อดี ของการเป็นประชาธิปไตยการเข้าใจถึงหลักการประชาธิปไตยแล้วก็สิทธิมนุษยชนขณะเดียวกันก็เห็นถึงข้อเสียแล้วก็ผลเสียหายที่เกิดจาก ระบอบเผด็จการ นะครับ ก็ถ้าเป็นประชาธิปไตยก็คือเป็นเรื่องอำนาจของคนส่วนใหญ่เพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ทุกคนส่วนเผด็จการก็คืออำนาจอยู่ในมือของคนส่วนน้อยแล้วก็เพื่อผลประโยชน์ของคนส่วนน้อยโดยวิถีทางที่ไม่เห็นคุณค่าของเสียงของประชาชนและไม่เคารพสิทธิมนุษยชนและก็สิทธิของประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจ เผด็จการก็คืออำนาจสูงสุดเป็นของเผด็จการ นะครับ ส่วนประชาธิปไตยอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนไอ้ตรงนี้สำคัญ นะครับทีนี้ พอสู้กันไปสู้กันมาเนี่ยผมก็ต้องนะครับมันก็ต้องแน่นอนต้องเอียงข้างเพราะผมนั้นเป็นนักวิชาการเลือกข้างประชาธิปไตยเลือกข้างสิทธิมนุษยชนนะครับเลือกข้างศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันของมนุษย์ทุกคน นะ ไม่เห็นด้วยกับวิธีการหลอกลวงนะครับ ไม่เห็นด้วยกับการเหยียบย่ำ การกดขี่การขูดรีดความไม่เป็นธรรมต่างๆเพราะนั้นเนี่ยจะให้เป็นกลางนะครับไม่ใช่ที่นี่ครับมหาวิทยาลัยประชาชนไม่ได้เป็นกลาง นะครับมหาวิทยาลัยประชาชนนั้นยืนข้างประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนนะครับอันนี้ก็ชัดเจนแต่ว่าขณะเดียวกันนั้น TPRUD นะครับ T Truth นะครับ P Peace นะครับสันติภาพ R Revolution เราพูดกันแบบชัดเจนเราเน้นกระตุ้นให้เกิดการปฏิวัตินะครับ U ก็ Universal Human Rights นะครับสิทธิมนุษยชนสากลเชื่อว่าทั่วโลกมนุษย์เนี่ยเขาถือเกณฑ์อย่างนี้ว่าจะต้องเคารพสิทธิพื้นฐานของประชาชน นะก็ต้องเป็นตามนั้นแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ D D Dog ก็คือ Democracy เพราะนั้นเนี่ยนะครับใครที่มาถามหาความเป็นกลางนะครับระหว่างความผิดกับความถูกเผด็จการกับประชาธิปไตยเราไม่ยืนตรงกลางนะครับ ทีนี้ พูดมากพูดไปพูดมาเนี่ยคนก็มองว่าไอ้นี่จะยุให้ประเทศชาตินั้นนะครับเสียหายหรือเปล่าเพราะจริงๆเนี่ยถ้าเกิดการปะทะกันขึ้นมาเนี่ยการต่อสู้กันขึ้นมาเนี่ยมันย่อมเกิดความเสียหายนะครับผมเองนะครับพยายามที่จะหาทาง ให้เกิดการพูดคุยกันแก้ปัญหาที่สาเหตุ นะครับ แล้วก็ ถ้าจะต้องปะทะกันนั้นจำเป็นจะต้องมีมาตรการที่นะครับหาจุดร่วมกันโดยเร็วที่สุด นะครับเสียหายน้อยที่สุดแล้วก็เดินหน้าแล้วจะต้องไม่ย้อนกลับมาสู่วงจรวิบัตินะครับซึ่งเราเห็นกันอยู่ นี่ก็เป็นเจตนารมณ์โดยส่วนตัวนะครับแต่ถ้าพูดอะไรไปนี่แน่นอนมันกระทบหลายส่วนและบางทีดูเหมือนรุนแรง นะครับ ก็ นะฟังให้ครบแล้วก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายผมเป็นไปเพื่อสันติภาพและความมั่งคั่งและประโยชน์สุขของประเทศชาติบนพื้นฐานที่มันเป็นไปตามหลักสากลสอดคล้องกับยุคสมัยและเป็นประโยชน์ร่วมกันของคนทุกคนในประเทศนะครับ ทีนี้ไปดูว่าอัลจาซีราเขามองรัฐบาลทหารซึ่งวันนี้ก็พยายามจะสร้างความชอบธรรมของตัวเอง นะครับทำทุกอย่างเราก็พอจะเห็นอยู่ก็พยายามจะอยู่อย่างมีความชอบธรรมแต่มันไม่ง่ายครับ นะครับผู้นำระดับเอเชียไม่ใช่อาเซียนนะครับคราวแล้วผมพูดผิด เอเชียเลย Asian Leadership เนี่ย นะครับเขารวมเอาดร.ทักษิณไปด้วยนี่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าผมเป็นลูกน้องดร.ทักษิณแล้วก็นะครับยกย่องให้ดร.ทักษิณต้องนะครับว่าเป็นมหาบุรุษแล้วจะต้องมานำการปฏิวัติหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ แต่ว่ากำลังที่เปรียบเทียบให้เห็นว่าคนที่คุณพยายามจะใส่ร้ายว่าเขาชั่วเขาเลวเขาร้ายนั่นนะอยู่ต่างประเทศมาเนี่ยนะครับป่านนี้ ก็ เรียกว่าเป็น10 ปีแล้วนะครับ แต่ว่า เขาก็ยังไปไหนมาไหนได้แล้วคนก็ยังนะครับให้เกียรตินะครับ เชิญไปพูดนะครับแต่คนที่อ้างว่ารู้ดีกว่าทำดีกว่ารัฐบาลที่ผ่านมาเข้ามานะด้วยความเห็นว่าประเทศชาติมีปัญหาแล้วตัวเองจะเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมานะครับแล้วหลอกชาวโลกได้หรือไม่วันนี้อัลจาซีร่านะครับเขาได้เขียนเป็นภาคภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวเราไปดูเขาเขียนว่ายังไงนะครับ มีพี่น้องที่ประชาทอล์กนะครับ write up นะประชาทอล์ก .com ก็เป็นพี่น้องที่ ต้องถือว่านะครับ AKA USA เนี่ยอาคา USA นี่ก็ รู้จักกันนะครับสมัยเมื่อไม่ได้รู้จักส่วนตัวนะหมายถึงรู้จักชื่อหน้าค่าตากันเนี่ยนะครับ สมัยที่อยู่ที่ประชาไทย นะครับแล้วก็ น่าจะเป็นที่อื่นด้วยนะครับ ก็บอกว่าเนี่ยอัลจาซีร่าเนี่ยนะครับสรุปก็คือ <laughs> ความยาว9นาที24วินาทีเนี่ย บอกว่าสื่อไทยวันนี้อยู่ภายใต้การกดดันของคสช.นะครับ ก็บอกว่าสื่อเนี่ยอยู่ภายใต้การกดดันเนาะแล้วก็บอกว่าการยกเลิกกฎอัยการศึกไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นแต่มันยิ่งเลวร้ายลง การใช้มาตรา 44 เนี่ยนะครับแล้วก็ไปใช้อำนาจในการทำนู่นนั่นนี่เลยเพราะการ ดึงข่าวออกจากรายการปิดสถานีนะครับ สื่อต่างๆด้วย เลวร้ายยิ่งกว่ากฎอัยการศึกนะครับเขารู้ทันนะครับ ไม่ได้บอกวันที่นะแต่ว่าเอาเป็นว่าผมไม่ต้องไปค้นนะอ่านนะครับส่วนภาษาอังกฤษแปลไปด้วยให้พี่น้องได้ฟังไปพร้อมกันนะครับว่าเขาว่าไงนะครับ เขาเน้นประเด็นเรื่องผู้สื่อข่าวนะพี่น้องจริงๆเรื่องผู้สื่อข่าวเนี่ย วันนี้เนี่ยทั่วโลกเขาก็เริ่มนะครับ เริ่มรู้สึกถึง การความจำเป็นในการจะต้องปกป้องนักข่าวเพราะว่าประเทศไทยเนี่ย นะครับ การ เขาเรียกว่าการ บีบคั้น กดดันนะครับนักข่าวหรือแม้กระทั่งข่มขู่เนี่ยมันชัดเจนแล้วก็มีนักข่าวต่างชาติมา <laughs> โดนยิงโดยทหารไทยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ตัดสินคดีความออกมาก็แบบ นะก็มันก็ค้านสายตาชาวโลก มันเขาก็จับตาเป็นพิเศษนะครับ ลองไปดูนะครับ เขาบอกว่าการรายงานข่าวในประเทศที่การเมืองมันเป็นอย่างที่มันเป็นเนี่ยเร่าร้อนเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งท้าทายเสมอเรื่องยากนะครับ แล้วก็กฎหมายเนี่ยทางสื่อเนี่ยนะครับยิ่งที่มันเป็นประเภทนะ สร้างแรงกดบีบแรงบีบคั้นนะครับ มันก็ยิ่งทำให้การรายงานข่าวนี้ยิ่งยุ่งยากไปอีก เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชานี่ก็เข้ามาล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับเป็นการรัฐประหารนี่เป็นข้อมูลนะครับเป็นการรัฐประหารครั้งที่12ในประเทศนี้ ที่นะครับ เป็นประเทศที่ได้ก่อการรัฐประหารเนี่ยมากที่สุดในโลกนะครับ มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนะครับถ้านับตั้งแต่การวันเริ่มต้นศตวรรษที่ 20เอาละสินะผมก็เคยสงสัยตรงนี้แต่ไม่เคยได้เข้าไปดูรู้ว่าเรานี่แรงอันดับ4ของการรัฐประหารทั้งหมด แต่ว่าเขาบอกว่าถ้านับศตวรรษที่นะ20เนี่ยก็คือปี 19 ทั้งหลายเนี่ยครับ ปี 19 ก่อนปี 2000 เป็นต้นมาเนี่ยประเทศไทยนั้นรัฐประหารมากที่สุดในโลกครับ นะ ก็กลับไปที่เดิมนะครับ การรายงานข่าวในประเทศที่อย่างประเทศไทยนี่เป็นเรื่องลำบากมากกฎหมายต่างๆเนี่ยมันแย่นะครับ แล้วการยกเลิกกฎอัยการศึกในเดือน เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรดีมันขึ้นเลยนะครับแรงกดดันต่างๆมันไม่ได้คลี่คลายไปเลย ประเทศไทยเนี่ยก็ยังคงปกครองโดยนะครับรัฐบาลนี่แหละรสช.เขาเรียกอะไรนะไอ้คมช.นะครับชักจะลืมชื่อแล้วเนี่ยไม่ได้เรียกนานนะคสช.นะครับ National Council for Peace and Order เนี่ย แล้วก็มาใช้มาตรา 44 เนี่ยนะมาแทนกฎอัยการศึกเนี่ยเขาเรียกเป็นกฎหมายความมั่นคงนะครับซึ่ง นักหนังสือพิมพ์นักสิทธิมนุษยชนทั้งหลายนะครับแม้กระทั่งคนที่สังเกตการณ์ทางการเมืองเนี่ยก็บอกว่า มันเป็นสิ่งที่ใส่เข้ามาแล้วเนี่ยทำให้ มันเกิดการนะตรึงเครียดนะครับกดดันกดขี่นะครับ มากยิ่งกว่ากฎอัยการศึกอีกคสช.เนี่ยนะมีอำนาจที่จะดึงรายงานข่าวใดๆก็ได้ออกอากาศที่อยู่เนี่ยนะครับออกไปเลยนะครับไม่ให้ออกอากาศเนี่ย บอกให้นะ editors นะครับบรรณาธิการเนี่ย ว่าอันนั้นพิมพ์ได้อันนี้พิมพ์ไม่ได้เนี่ยทำได้หมด แล้วก็การเข้าถึงสื่อออนไลน์เนี่ยนะมันเขานะครับ restrict ไว้นะครับจำกัดเอาไว้ ถ้าเกิดเห็นว่านะครับจะเป็นอันตรายต่อประเทศชาตินั่นแหละ นี่ของมหาวิทยาลัยประชาชนภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนปช USA นี่ นะครับ บล็อกทั้งหมดนะครับทุกลิงก์นะครับทันที นะครับเห็นว่าเป็นอันตรายกับความมั่นคงของคสช. นะครับ ไม่ใช่ของชาติหรอกของสถาบันกษัตริย์และก็คสช.นั่นเอง สำหรับ นะ ตัวนายทหารเนี่ยนะครับ ได้พูดชัดเจนเลย อ๋อ military man ก็คงหมายถึงประยุทธ์ บอกชัดเจนเลยเขาต้องการจะให้ นะ จะให้ สื่อเนี่ย ที่นะครับ นะโค้ดคำพูดว่า ทำงานด้วยกันเพื่อนะผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับ อ๋อนี่ก็ต้องบอกว่าเนี่ยถ้าเขาเวลาเขาบอกสื่อนี่ก็จะบอกว่าอยากให้ทำงานด้วยกันร่วมกันทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศชาตินะ แล้วก็เขาจะเป็นคนที่ตัดสินเองว่าอะไรนะครับมันดีกับประเทศชาติก็ประยุทธ์นั่นแหละเป็นคนเนี่ยเขาหมายถึงประยุทธ์นะครับ นี่ก็รายงานมาสั้นๆนะครับอันนี้อัลจาซีร่ารายงานได้ น้อยมากเลยนะครับ อ๋อคงเป็นอย่างนี้นะครับคงนี่เป็นการแปลรายงานข่าวมากระมังนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตามลิงก์ไปนิดนะครับ สั้นนะครับตอนแรกว่าจะยาวนะเมื่อกี้ดูผ่านจากไลน์ นะครับ อ๋อตรงนี้เองเขา report เป็นอย่างนี้ครับนะครับ แล้วก็อ้าวนี่ยาวกว่านะครับ คงต้องมาที่นี่แล้วละครับเพราะว่านะที่เมื่อกี้มันไม่ยาวพออ้าวก็ไม่มีอะไรนี่ครับก็ประมาณนี้แหละครับ หมดจบแค่นี้แหละครับแต่ดูไอ้ในเครื่องหมายคำพูดก่อน ก็หวังว่านะครับมันจะผ่านไปแล้วก็ นั่นเป็นการมองแบบนะแบบ เป็นด้านบวกที่สุดละนะครับมองด้านบวกที่สุดละแต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยก็คือว่าเราไม่สามารถจะกลับไปสู่ จุดที่นะครับเราเคยเป็น นะเคยอยู่นะครับ แล้วก็เราต้องรอเป็นเวลานานเลย ผมหวังว่า จนกว่า กฎหมายต่างๆนั้นนะครับจะถูกแก้ไขนั่นแหละนะครับ นะ รอจนกว่าเนี่ยให้กฎหมายต่างๆเหล่านี้ถูกแก้ไป ไม่สิ้นหวังหรอกแต่ว่ามันนะครับมันจะต้องเป็นการเดินทางการต่อสู้ที่ยาวนะยาวไกล นะครับแล้วก็เป็นถนนซึ่ง นะครับยาวแล้วยังไม่พอยังบัมปี้ด้วยนะครับขรุขระนะครับ ก็ รออยู่ข้างหน้าคงไม่ง่ายทีเดียวนี่เป็นคำพูดของคุณพิรงรองนะครับรามสูตร เป็น Director ของ Thai Media Policy Center นะครับ ในประเทศไทย นะครับ นี่ก็พูดแบบมีความหวังนะครับแต่ว่านานาชาตินี่เขาดูแล้วเขาวิเคราะห์แล้วไม่มีความหวัง นะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้บทบาทสรุปว่า บทบาทของรัฐบาลคสช.เนี่ยอยู่ในสายตาชาวโลกในแง่ที่ว่า นะมีการจำกัด การรายงานข่าวรายงานความจริงของสื่อและกฎหมายต่างๆนั้นที่เอามาใช้เนี่ย นะครับกฎอัยการศึกก็แย่อยู่แล้ววันนี้นะครับมาตรา 44 เนี่ยยิ่งทำให้ประยุทธ์นั้นนะครับทำอะไรอยู่อีกเยอะเป็นการรายงานที่ตื้นๆนะครับไม่ได้มีรายละเอียด เยอะแยะไปเหมือนกับที่บางหน่วยได้อธิบายความท่าทีที่ข่มขู่ วาทกรรมต่างๆที่พูดที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จเนี่ยนะครับสื่อหลายที่เขาเอาไปรู้สึกอัลจาซีราก็เคยสรุปนะครับประเด็นคำพูดต่างๆที่ประยุทธ์ได้เสลอนะครับเป็น blunder ปรากฏแล้วก็แปลไปเป็นภาษาต่างชาตินะครับทั้งหมด ก็เป็นความห่วงใยนะครับจริงๆหลายท่านที่เป็นนักกิจกรรมเนี่ยก็จับตาดูกรณีของคุณสมยศนะซึ่งครบรอบการถูกจองจำเนี่ยมา4ปีแล้วเนี่ย นะครับในข้อมาตรา 112 ซึ่งไม่ได้เขียนไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ผมก็ได้ นะครับพูดคุยกับ ผู้สื่อข่าวที่ต่างประเทศนี่แหละ ก็บอกไปประมาณว่าจริงๆแล้วมันเป็นเป้าหมายทางการเมืองที่เขาต้องการจะเอาไปจองจำมากกว่า นะครับเพราะความเห็นของคุณสมยศนั้นเป็นความเห็นในเชิงก้าวหน้าเป็นนักต่อสู้เคลื่อนไหวในเชิงลึกนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จำเป็นจะต้อง เอาไปกักขังตัวไว้แล้วก็ไม่ให้เป็นพิษเป็นภัยลามออกไป นะครับก็คงจะเหมือนพวกเราหลายคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยถ้าไปอยู่ในประเทศไทยก็คงไม่ต่างชะตากรรมไม่ต่างจากคุณสมยศ หรือไม่ครับก็ชีวิตก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับจำเป็นต้องหนีมาอาจารย์สมศักดิ์อ้ำเนโกะแต่ละคนที่ออกมาเนี่ยมีส่วนร่วมกันอย่างหนึ่งก็คือมาตรา 112 นะครับทหารชุดนี้เขาถือเป็นภารกิจของเขาที่จะต้องทำ แล้วก็วันนี้ก็ระดมทุนกันเต็มที่นะครับวันนี้บอกเหรียญทองไปนะฮะวันนี้อย่าซ่าให้มากนักนะครับ อย่าซ่าให้มากนักเพราะว่าเรื่องที่พวกเราทำนั้นเราถูกต้องตามกฎหมายสากลและถูกต้องตามหลักสิทธิมนุษยชนและตามจิตสำนึกมโนสำนึกของเรานั้นนะครับทำด้วยความถูกต้องแล้วเราก็มีความรักชาติและหวังดีกับชาติ ซึ่งหมายถึงประชาชนนะครับ ไม่ต่างกับคุณ วันนี้นะครับจะทำอะไรก็ทำไปเถอะแต่ว่าคุณนะไม่มีปัญญาได้ออกข้างนอกประเทศนะครับ ออกไม่ได้แน่ๆแล้วก็อีกหลายคนนะครับอีกหลายคนพฤติกรรมต่างๆที่ทำได้ทำนั้น นะครับมันจะส่งไปถึง นะรัฐบาลต่างๆต่างประเทศที่เป็นอารยะ แล้วพวกคุณจะไม่มีที่ยืนบนนอกประเทศนอกกาลาแลนด์ ก็ทำไปครับแล้วก็ให้จำไว้ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำวันนี้ที่ Facebook นะครับ ที่ Facebook ไม่นานเนี้ย จะเจอพวกเรานะครับกลุ่มคนไทยทั่วโลก ที่ทนไม่ไหวกับพฤติกรรมการล่าแม่มดการก้าวล่วงสิทธิของผู้อื่น นะครับ Facebook อาจจะแยกไม่ออกว่าใครเป็นใคร แต่พวกเรามีหลักฐาน แล้วไม่นานเนี้ย จะเข้าพบมาร์คซักเคอร์เบิร์กหรือไม่ก็นะครับตัวแทนของ Facebook นะครับเพื่อรายงานพฤติกรรมต่างๆ แล้วไอ้ที่ทำอะไรกันไว้นะปิดให้ดีนะครับปิดไม่ดีหลักฐานโผล่มาเมื่อไหร่คุณนั่นแหละจะเป็นเหยื่อที่โดน Facebook จัดการนะครับแล้วคราวหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ